ที่นางสุชาดา ได้มาอธิษฐานขอพรเราก็จะได้มา จุดบูชา สถานที่ ที่นางสุชาดาได้ มาขอพรและสำเร็จเราก็ มา บูชาสักการะ ในสถานที่ ที่ นางได้ทำไว้ เราก็จะ อธิษฐานให้ โรคภัยไข้เจ็บ อย่าให้มีภัยมา เบียดเบียนให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ปรารถนาสิ่งใดที่ประกอบแล้วในธรรมก็ความ ปรารถนา ของเราให้
तो कर लगा ग्रुप के साथ कर।
สำเร็จ เป้าหมาย แล้วก็ให้ มีความเจริญก้าวหน้าในธรรมะ รู้แจ้งเห็นจริงรู้ยิ่งเห็นตามในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นทุกท่านเทอญสาธุ โอเค